ให้ได้รู้ว่าเอ๊ะเรื่องราวต่างๆเป็นอย่างไรในเรื่องราวของฮวงจุ้ยซึ่งต้องขอบคุณเธอมากค่ะเมื่อครู่เนี้ยค่ะอาจารย์เนี่ยได้เดินตระเวนเนาะเดินตระเวนมองนู่นนี่นั่น
อ่าฮะค่ะ <laughs> ค่ะ อ่าฮะค่ะ อืม
ด้วยตัวเองไม่มีเวลาเพราะเนื่องจากภารกิจงานแน่นมากแน่
อือฮึ ตารางแน่นเลย
นแน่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 นสุดๆเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วเราเองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับผู้ลงทุนนะในกรณีที่แบบเห็นแล้วจะดูอสังหานู่นเนี่ยว่ากันไปแล้วพอมาเจอที่เนี่ยดิฉันรู้สึกว่าอุ้ยตายต้องรีบเลยนะ
อืม ใช
บอ่กตัวเองว่าต้องรีบเลยเพราะว่าข้อแรกคือใกล้ย่านความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าเดินถัดไปมีตรงนี้
ความเจริญอืม อ่ามีรถไฟฟ้า
มีครบหมดนะ
มีครบมีโรงเรียนมีทุกอย่าง
เธอเธออธิบายให้ฉันฟังสิคะว่าในรอบล้อมรอบข้างมีอะไรบ้าง
รอบข้างเลยใกล้สุดของเรานะคะก็จะเป็นตัวของรถไฟฟ้าสามสายอินเตอร์เชง
ค่ะ รถไฟฟ้าสามสายเห็นไหมสามสายรวมอยู่ใกล้บริเวณแถวนี้ท่านผู้ชม
ใช่ <laughs> ใกล้แล้วก็ตัวของห้างสรรพสินค้า
อะไรคะ ห้างสรรพสินค้าเนี่ยช้อปปิ้งได้เลยใกล้ด้วยสะดวกสบายอะไรคะ
อืม ถูก ใช่แล้วก็โรงเรียนมหาวิทยาลัย
โอเคมีโรงเรียนสถานศึกษามหาวิทยาลัยโอเคเลิศ
อืม ใช่
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลด้วย
มีด้วยโรงพยาบาลด้วย
ใช
ดังนั้นต้องบอกว่าใกล้กับความเจริญรุ่งเรืองคนจีนเชื่อแบบนี้ค่ะ
่ อือฮึ
คนจีนดีไซน์ผืนแผ่นดินผืนหนึ่งเนาะแล้วในผืนแผ่นดินในล้อมรอบข้างเนี่ยถ้าเกิดมันมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ล้อมรอบข้างเขาจะจิ้มที่นี่เลยก็เป็นที่มังกร
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืมเหมือนที่ล้อมอุดมอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทุกอย่าง
เพราะเขาเชื่อว่าในความรุ่งเรืองเนี่ยมาอยู่ตรงบริเวณเนี่ยแสดงเขาเลือกแล้วเหมือนกัน
อืม อ่า
เขาเลยมาอยู่ที่นี่ห้างเลือกแล้วโรงพยาบาลเลือกแล้วสถานที่ต่างๆเลือกแล้วเขาเลยมาอยู่ตรงบริเวณนี้ดังนั้นเนี่ยมันถึงเป็นที่ที่ต้องบอกว่ามีความเจริญรุ่งเรืองแต่อาจารย์เชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังไม่มาเจอมาเจอ
อืม เลือกแล้ว อือฮึ อือฮึ
เหมือนผู้ชมทางไลฟ์ตอนนี้ค่ะ
ใช่บางคนยังไม่รู้จักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์ค่ะ
ยังไม่รู้ ค่ะ
ข้าข้างหลังของโครงการเรามีท่าเรือด้วย
มีท่าเรือด้วยเห็นไหมฮะดังนั้นต้องบอกความสะดวกสบายเป็นสิ่งสำคัญในยุคปัจจุบันเนาะ
ใช่ อืม อืมใช่ค่ะ